นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ การใดๆก็ขอให้สำเร็จสมหวังดังใจวันนี้เป็นวันที่ เก้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตรงกับวันพุธแรมหนึ่งค่ำเดือน สิบสอง ปีขาน วันนี้เป็นวันธงชัยเหมาะแก่การมงคลนะครับโฉลกดีวันนี้กับสีที่ใช้แล้วมีความสำเร็จคือสีขาวเทาสีเมฆหมอก สีตะกั่วสีบรอนเงินสีที่ควรหลีกเลี่ยงสำหรับวันนี้คือสีชมพูสีบานเย็นสีม่วงอ่อนๆทิศที่ควรหลีกเลี่ยงสำหรับวันนี้คือทิศอาคเนย์หรือทิศตะวันออกเฉียงใต้ วันนี้ควรใช้เครื่องประดับมงคลที่เป็นวัตถุมงคล เครื่องรางของขลังโป่งขาม เด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกินีในชื่อคือจอจานชอชิงชอช้างซอโซ่ชอกระเชยและยอหญิง เด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นเดชในทางทักษะตัวใดตัวหนึ่งนำคือ บอใบไม้ปอปลาผอพึ่งฝอฝาพอพานฟอฟันพอสมเภาและหมอม้า เด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นสีในทางทักษะตัวใดตัวหนึ่งนำคือยอยักษ์รอเรือลอลิงและวอแหวน Mindset วันนี้เพลโตกล่าวไว้ว่าการนำความรู้ไปใช้ในทางที่ผิดและขาดซึ่งคุณธรรม ความรู้ที่นำไปใช้นั้นก็จะเป็นสิ่งที่ชั่วร้ายขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่านนะครับด้วยรักและห่วงใยจากผมอาจารย์ไก่นาลันทามีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ